สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว รีโมท smart key Honda PCX นะครับ
ติดต่อสอบถามหรือสั่งจองได้ที่คุณวิทยามาลา
ลูกค้าต้องการทำเพิ่ม
099 273 8 หรือ
อันนี้เป็น
099 273 80
รีโมทลูกค้า นะครับ อันนี้เป็นดอกที่เราทำเพิ่มมาเมื่อสักครู่นะฮะ อันนี้เราจะมาลองสตาร์ทกันนะครับ สักครู่ ไม่ถนัด เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ Honda PCX หายทำเพิ่มโทรมาได้เลยนะครับ ช่างกุญแจกาญจนบุรีครับ 0854591019 นะครับ ช่างโอครับ ขอบคุณครับ